อีกที
รักครับ รักเนยที่สุดในโลกเลยครับ
วันนี้ขอให้คู่บ่าวสาวรักกันยืนยาวนะคะ
วันนี้เรื่องงามยามดีเอาลูกแก้วมาเอ่ยเอาลูกเขยมาฝากเอาขันหมากมาให้รักไม่รักคะ เศรษฐีสุพรรณยินดีต้อนรับลูกเขยกรุงเทพค่ะ น้องก็ต้องเป็นสมบัติของพี่เหมือนกัน
โอ้โห <laughs>
ด้านหลังขออนุญาตปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่งานแต่งก๊วยเจ๋งนะฮะก็คือแอดมินเจ๋งของเราเองตอนนี้ เขากำลังตั้งอะไรนะเขาเรียกขันหมากเหรอ กำลังจะแห่ขันหมากนะฮะก็วันนี้ผมก็แต่งตัวมาตามธีมเขานะฮะก็คือธีมพระธุดงค์นะฮะ เนื่องจาก อยู่บ้านอยู่ติดวัดนะฮะก็เลยเกรงใจพระนะฮะ ก็กลัวพระเขาจะไม่เข้าธีมนะฮะก็เลยจัดธีมพระธุดงค์ไปเลยนะฮะก็ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศภายในงานด้วยว่าตรงธีมหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอแห่ขันหมากก่อนนะครับเนี่ย ตั้งแถวรอแล้วตอนนี้เราหลบแดดอยู่ เดี๋ยวค่อยดูจิ๋วเต้นโชว์อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีการแย่งรองเท้ากันด้วยนะเว้ยแล้วแม่บอกว่าให้เขาไปเลยลูกไม่ต้องไปไถ่คืนมาดูรองเท้ามันส้นก็ไม่มีข้างนึงแล้วเปื่อยหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วอย่าพูดถึงกลิ่น ใครจะเอาก้าวไปนะ
อันนี้แขนไปเปียกอะไรมาครับเนี่ย
รดน้ำมนต์
ฮะ
พรมน้ำมนต์
เหรอนึกว่าอาบน้ำ
ไหนเจ๋งไงเท้าดิ
มีอะไรอยากจะพูดกับคนที่เขา มีอะไรจะพูดกับคนที่เขากำลังจะมีเมียไหมครับ
ก็ เตรียมตังค์ไว้เยอะ
ฮะ
เตรียมตังค์ไว้เยอะ
ง่วงปะเนี่ย
ยังไม่นอนเลย
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ
พร้อม
ซ้อมมายังท่าเต้นอ่ะ
ตอนนี้นอนอะไรเนี่ย
อ้าวคุยกันไว้เพลงอะไร
ยังไม่ น้ำมนต์ เดี๋ยวให้น้ำมนต์เต้นให้ดู
นี่เขารอ9:09 นเหรอ
อ่า
เนี่ยแล้วกูนั่งกินอยู่ให้กูรีบมา อีกไม่นานครับเร็วๆนี้เดี๋ยวเรากำลังจะแห่เข้าโบสถ์ละ
แอร์เข้าบ้านเวียนเพลงงานบวช
ก็หันไปก็เจอเนี่ยโอเคนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วฮะเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวโชว์เมลอนก่อนทีนึง
เอ้า
เอาเมลอนหน่อย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆใจเย็น
จะรอดอยู่แล้ว
แม่เอาแบบเบาๆเบาๆเบาๆ เอาแบบแบบๆก่อน ต้องหน้านิ่งๆดิหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆแล้วก็โยกแต่เอว
มันคนมันเยอะนะพูดถึงอะ
มึง เออ เออเออเออ หมุนควงควงควงแต่หน้านิ่งๆเออเออ เออ เออ จะรีบไปไหนอยากจะมีเมียขนาดนั้นเลยเหรอ เดินช้าๆหน่อยเดินช้าๆหน่อย น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์มึงไปเต้นอยู่ตรงหน้าเจ้าบ่าวดิให้เขาทำตามมึงอ่ะไปดิมึงกับตะพดคู่ซ้ายขวาเลย อีกที เจ้าบ่าวร่อนหน่อยเจ้าบ่าวอ่ะ <laughs> นี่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 จัดให้ป้าเขาหน่อยนี่นี่นี่ เอาน้ำมนต์เอา ใกล้เจ้าบ่าวเลยดิใกล้เจ้าบ่าวหน่อย เออ โอ้โห ยังโหดเลยว่ะ โอ้โห เออลุยลุย โอ้โห โอ้โหกล้วยหักแล้วกล้วยหัก กล้วยหักแล้ว ไม่ได้เอาแล้ว เจ้าบ่าวต้องแจกซองอย่างวะเนี่ยกล้วยหักหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เออ มึงจ่ายแต่แรกก็เสร็จแล้วเนี่ย ไปบอกข้างในปิดเพลงได้ไหมมันคนละเพลงกันเลยเนี่ย
ทำไมมันปล่อยง่ายอย่างนี้นะคะ เอาไป จะค่อยๆ มาจากไหนคะเนี่ย ตายแล้วมาจากไหนอะแม่
ไหนจะมาจากรังสิตกรุงเทพมหานคร
ค่ะแล้วเจ้าบ่าวชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเจ๋งค่ะ
น้องเจ๋งขอดูหน้าก่อนค่ะ
ทั้งหล่อ
สุดหล่อสุดหล่อ
มีสกุลจ้า
แล้วตอนนี้ร้องเพลงรักเจ้าสาวให้ฟังหน่อยค่ะ เพลงอะไรช่วยร้อง เพลงอะไรวะ ร้องเพลงได้ไหม ได้ร้องเลยรักรักรัก รักมากที่สุดจบ
วิดให้วิดพื้นหน่อยให้วิดพื้นหน่อย
รักเจ้าสาวไหมคะ
รักครับ
ตะโกนดังๆเลยค่ะ
รักครับ
วิดพื้นให้ดูหน่อยว่าแข็งแรงไหม
วิดพื้นเอ้าจะดูแลเจ้าสาวได้ไหม อ้าวเอา5 ทีพอ5 ทีพอ เออ เออ เออเออ โอเค
ดีนะเอาแค่5 ที
อันนี้คุณแม่เจ้าบ่าวคนไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ใช่แน่นะแน่ค่ะเอาอะไรมายืนยันคะ
เอาลูกชายมา
ความหล่อความหล่อความหล่อ แล้วรับเจ้าสาวคนนี้เป็นลูกไหมคะ
รับค่ะ
เอามาเท่าไหร่ให้คุณแม่ พูดคำว่ารักเจ้าสาว รัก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  ตอนนี้อยากเห็นหน้าเจ้าสาวไหมคะ อยากมากขนาดไหน
มากที่สุดเลยครับ
พูดให้ถึงเจ้าสาวอยู่ข้างหลังให้ได้ยินเลยนะ
น้องเนยที่สุดในโลก
รักเนยที่สุดในโลกเลยครับ
ยัง
ยังไม่ยิน ยังยินไม่ชัดเลย
รักเนยที่สุดในโลกเลยครับ
เอาอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงยังไม่ได้ยิน
รักเนยที่สุดในโลกเลยครับ
เอาตอนนี้ร้องเพลงทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะเพื่อเป็นความรักเจ้าสาว เพลงอะไรร้องเพลงอะไรเป็น
แม่เสียงดีมาก
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
ช้างช้างช้างก็ได้แม่
สาว
ช้างช้างช้างก็ได้ครับ
เพลงอะไรเขาร้องเพลง
เจ้าสาวก็เหมือนช้างเท้าหน้าไง
น้ำมันก็โตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีหูใส่งวงเรียกว่างา
มีหูมีตาหางยาว
โอเค
อันนี้ใช่เจ้าสาวไหมคะ ใช่ทำไมจะไม่ใช่ค่ะเจ้าสาว ใช่ จำได้เหรอคะจำได้จำได้เวลาเมาหรือไม่เมา ไม่เมา โอเคอันนี้
วันนี้แม่เจ้าบ่าวนะคะเอาสิ่งดีๆมาฝากนะคะเอาเงินมากองเอาทองมาให้นะคะวันนี้ถือว่าเลิกดีเลิกงานยามดีนะคะวันนี้ขอให้คู่บ่าวสาวรักกันยืนยาวนะคะจนถึงไม้เท้าค่ะ
วันนี้วันเศรษฐี วันนี้เลิกงามยามดีเอาลูกแก้วมาเอ่ยเอาลูกเขยมาฝากเอาขันหมากมาให้รับไม่รับคะ อ๋อเศรษฐีสุพรรณยินดีต้อนรับลูกเขยกรุงเทพค่ะ
อากาศร้อนด้วยใช่ไหม ที่กรุงเทพที่อุบลร้อนอย่างนี้ไหม
ร้อนกว่านี้ครับ
โอ้ร้อนกว่านี้วันนี้มาสุพรรณบุรีอากาศเย็นชุ่มชื่นเนาะ ก็เลยอยากมาอยู่สุพรรณบุรีนะครับได้เป็นเขยเมืองสุพรรณบุรี เป็นหน้าที่ของเจ้าบ่าวที่จะไปรับ เจ้าสาว เตรียมซองไปด้วยนะมีซองไหมเนี่ยมีเนาะ เป็นห่วงเดี๋ยวเจอเจ้าสาว นะอุ้มมาด้วยนะ ต้องอุ้มมาด้วยนะ
เอาหลังบ้านเนี่ยยังต้องมีค่าถ่าย นะ
พอเหรอ
ค่าถ่ายให้ทีเดียวหมดเลย เจ้าบ่าว
เฮ้ยเผื่อมีอีกด่านหนึ่งข้างในหรือเปล่า
ใครบอกนี่เขาเป็นคนตั้น
เจอไหมครับเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ ให้มึงนั่งอะให้คนผิดแล้ว
อุ้มมาก่อน ถ้าไม่ใช่แล้วก็มาปล่อยทีหลังนะ
นี่กี่คนกี่คน
อุ้มมาให้ได้นะถ้าอุ้มมาไม่ได้ทาง ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายนี้บอกว่า วันนี้จะไม่ให้เจอเจ้าสาวเจ้า
โอ้ให้เยอะนี่ซองเท่าไหร่ซองละหมื่นป่ะ
ยังไม่ครบ
ต้องอุ้มมาให้ถึงตรงนี้ด้วย
ยังไม่ครบนะซองเลย
เขาให้คนละสี่เลย
ที่จริงต้องให้คู่ลูก ให้คู่
เจ้าบ่าวบอกว่ารักเจ้าสาวที่สุด
อุ้มมาเลยนะลูกนะ
อุ้มไหวหรือเปล่าเนี่ย
เจอแล้วครับเจ้าสาวเจอหรือยังอุ้มมาได้เลยนะครับอุ้มมาได้เลย
เฝ้าอยู่ตั้งนานได้ตั้งสี่ซอง
อุ้มเจ้าสาวนะ
ไปเข้าไปถ่ายรูป
นะครับ
เดี๋ยวจะให้คืนเขา
อุ้มมาได้เลยนะ
มันซองละเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งง่ายๆอย่างนี้มันไม่ถูกตามต้องทำ เจ้าสาวนะเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาว คุกเข่าลง วันนี้ฉันจะเป็นสมบัติของน้องนะ
สมบัติของน้อง
น้องก็ต้องเป็นสมบัติของพี่เหมือนกัน
ต้องเป็นสมบัติของพี่เหมือนกัน
ดูแลซึ่งกันและกัน ดูแลตลอดชีวิตนะ แม้แต่หมายังมายินดีกับเรา
เอา
เห็นไหม
โอเค
อุ้มไหวปะเนี่ย
รักเราก็อุ้มมาไป สมบัติของเราจะอุ้มท่าไหนก็ได้
แต่ต้องอุ้มไปให้ได้
ซองหนักนะในกระเป๋า
ไม่ต้องอุ้มลงไปถึงเขา
เฮ้ย
เอาอุ้มเลย
จะล้มเดี๋ยวจะล้ม
เนี่ยแจกคนละป้า
แถวแถวนี้แจกให้หมด
สาม ไว้ความเก่า
เอาตรงประตูไหมเขาจะได้รูปสวยๆตอนไอ้นี่ด้วย
อุ้มตรงไหน
เหมือนอุ้มออกจากห้องไหมฮะจะ เนี่ยอุ้มตรงแถวๆนี้ไหมล่ะจะได้เห็นเหมือนแบบ
เดี๋ยวขอด้านหลังขออย่าเพิ่งออกมาแป๊บนึงนะคะขออยู่ด้านในแป๊บนึง
ขอเรียนปะเนี่ย
อุ้มไหวไหมเนี่ยเจ้าบ่าว
โอ้โห
พี่สาวเอาดอกไม้ลงหน่อย
ดอกดอกไม้
โอเค
ไปเรื่อยๆ
ไปเอ้าต้องอุ้มเดินไปเลยดิต้องอุ้มเดินไปโชว์เปล่า
ไม่เห็นมันเดินลำบาก
อ๋อ เอานี่มาอุ้มตรงนี้มาอุ้มตรงนี้
ไม่ต้องรีบ
โอ้ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไหน
ก็เนี่ยอุ้มไปเลย เอาอุ้มไปโชว์หน่อย
เอาอุ้มโชว์หน่อยอุ้มโชว์หน่อย เอาเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาว
ต้องไปตรงไหน
นู่นไง
ก้อนหินเขาให้สมบัติเป็นก้อนหิน
เจ้าบ่าวบอกว่าวันนี้พี่มีแต่ให้นะ
โอเคค่ะมองกล้องนะ1 2 3มีรูปหนึ่งค่ะ1 2 3นิดนึงโอเค พี่เจ้าบ่าวจับ โอเค เอากล่องใกล้กันเลย
จะล่วงจอน
เอากล่องใกล้กันเลยค่ะพี่โอเคหนึ่งสองสามมีรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะทีนี้มอง
ชิด โอเค ขอช่างภาพนิดนึงเพราะว่าช่างภาพยังถ่ายงาน
กล้องนิดนึง
มองกล้องมองกล้อง
ไปด้วย
ค่อยๆนะช้าๆนะโอเค
ขอให้เต็มที่ใครก็ได้
บิดมือหากล้องนิดนึง มองกล้องค่ะหนึ่งสองสามพี่เจ้าสาวมองพี่แหวน มองหน้ากันมองหน้ากันนิดนึงยิ้มเลยยิ้มหวานๆยิ้มเยอะๆ พี่นั่งพับเพียบมาด้านนี้ก็ได้ค่ะถ้าไม่ถนัด
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย
ให้วันนี้เป็นวันที่ดี
โอเคค่ะ
เจ้าสาวเดี๋ยวห้อยนี้ ทองขึ้นลูกทองขึ้น สองมือลูกสองมือสองมือเจ้าบ่าวสองมือ
แล้วก็หมุนตะขอลงมาติดด้านล่างค่ะพี่ โอเค จะได้ไม่บังหน้าพี่เจ้าสาวนะ
ให้เจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาว แล้วก็ให้เจ้าสาวมอบให้กับเจ้าบ่าวหนึ่งเส้น ตามแต่เลยครับถนัดด้านไหนได้ทั้งสองแขน
เริ่มอยู่เป็นแล้ว เขาบอกเท้าขวาจะไม่กลัวเมียไงก็เลยใส่ข้างซ้ายใช่ไหม
เจ้าสาวมอบให้กับเจ้าบ่าว เส้นหนึ่งไหม
อ้าว สลับกัน อ๋อหรือสองเส้นเลยเหรอ
หมุนลงมาติดด้านล่าง
อ๋อมีเท่าไหร่ให้เมียหมดเลย สุดยอดเป็นไง
บอกแล้วว่าวันนี้พี่มีแต่ให้
<laughs> ให้ทุกอย่างแล้ว
อยากได้อะไรหาให้ ไม่ต้องกลัวนะเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง2อำเภอด้วยกันสพ เดิมบางและสพสามชุกนะครับมาอำนวยความสะดวกและมาดูแลความปลอดภัยให้กับคู่บ่าวสาวโดยทั่วไป การให้ญาติของ ฝ่ายเจ้าสาวประคม ดอกไม้รับหอมน้ำใจนะครับเพื่อ
แล้วนั่งกับพี่เจ้า
เออ
เป็น
สาวค่ะ
เจ้าสาวข้ามเหมือนเจ้าสาว แบบไปใกล้ยายเนี่ย เอียงตัวเอียงดูกล้องไม่ได้ ยกสูง ยกก้นสูงเนี่ยนั่ง ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ไล่
ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ
ครับขณะนี้พิธี
บิดตัวออกหากล้องนิดนึงค่ะพี่
ประดอกไม้จันทร์ให้ดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับคู่บ่าวสาวนะครับโดยท่าน
อย่างนั้นเลยโอเค
กำนันท่านสจและท่านผู้ใหญ่อบตก็เข้ามานะครับเป็นฝ่ายปกครองมหาดไทยทั้งคู่เลยแล้ววันนี้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีถือว่ามีโอกาสโชคดีนะครับที่ได้สุภาพสตรีมาบริหารกับกระทรวงมหาดไทยกับทั้งหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับท่านที่จะมารับไหว้ คู่บ่าวสาวนะครับถ้าไม่เห็นตรงนี้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปขอบคุณท่านที่รับให้รางวัลเลยนะครับเพราะว่าเกรงว่าท่านจะเห็นรองเท้ากันนะครับบางท่านบอกว่ากำลังที่สร้างโฆษณาบ้านจำลองนะครับและวันนี้ทีมงาน น้องสาวแกไนจากองค์การบริหารส่วนตำบลจำลองด้วยเช่นกันนะครับสวยอร่ามงามตานะครับจัดสวยสุดจริงๆสมกับ คู่บ่าวสาววันนี้เจ้าบ่าวคุณพัฒน์และเจ้าบ่าวคุณวรวรรณนะครับชื่อก็เพราะอยู่แล้วน้องเจ๋งเนาะและก็น้องเนยนะครับ โดยเฉพาะเฒ่าแก่เมื่อเช้านี้จำชื่อผิดเลยนะ <laughs> มาขอน้องสะพ้ายคนเล็กกลายเป็นบอกว่าจะมาขอคนพี่ คุณพี่สาวน้องนงรักบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นเจ้าบ่าว ยังไม่เจอเจ้าบ่าวเนาะถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วบอกลุงไผ่แล้วกันเนาะ จะได้เตรียมตัว และขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยหาพิธีกรมา 5 เดือนนะครับจองตัวพิธีกรไป 5 เดือนกลัวจะไม่อยู่กลัวจะไม่ว่าง จริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่ไปติดต่อไว้งานเยอะจริงนะครับเพราะว่าในเขตเทศบาล ตำบลนางบวชนี้ 3 งานนะครับหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 ครับก็จะมีพิธีกรหลักอยู่ตรงนั้นจุดหนึ่ง ครับ วันนี้ท่านนายกและท่านกำนันบอกว่า 3 งานเลยครับต้องไปทั้ง 3 งานเลยเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เราก็ต้องไปที่เทศบาลนะครับจะมีที่เทศบาลอีก 2 ที่นะครับใกล้ๆกับเทศบาล วันนี้ทางคณะเจ้าภาพโดยคุณป้าสุกิจบอกว่ายังไงท่านกำนันต้องอยู่
สองสาม อ่ะเดี๋ยวขอพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวโชว์แหวนนิดนึง พี่เจ้าสาวเอามือด้านขวาไว้ที่หน้าตักตัวเองค่ะ โอเค เอามือใกล้ๆกันนิดนึง หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามอ่ะ ขอเอามือลงต่ำนิดนึงแล้วมองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากัน พี่เจ้าบ่าวเอียงหัวไปหาพี่เจ้าสาวอ่ะมองหน้ากันโอเค ค้างไว้ โอเคค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนพี่เจ้าสาวเขินนิดนึงโชว์แหวนโอเค ด้านหลังขออนุญาตปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ